Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณติ กูก็ขอโทษที่กู อวยพรมึงช้าไป1วัน เมื่อวานกูไม่มีเน็ตเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่กูเพิ่งตื่น หน้ากูก็ยังไม่ล้าง ฟันก็ยังไม่แปรง ขี้ก็ยังไม่ขี้ แต่กูก็ มาอวยพรวันเกิดมึงก่อน ที่ดินในโรงแรมก็10ไร่ กูหามุมที่ดีที่สุดในการอวยพรวันเกิดมึงไม่ได้นอกจากห้องน้ำบ้านกู ก็36แล้ว 36 เป็นอายุที่บ่งบอกถึง ผู้ที่มีคุณวุฒิ เป็นผู้ที่ เขาเรียกอะไรวะ หมายถึงคนที่พรั่งพร้อมไปด้วยทุกอย่างแล้ว 36 ปี ตอนกู 36 กูก็ พรั่งพร้อมไปหมดเลย ข้าราชบริพาร <laughs> ก็วันเกิดมึงก็ขอให้มึงมีความสุขมากๆ มีครอบครัวที่ดี มีลูก มีภรรยาที่คอย เกื้อกูล ค้ำจุนกัน ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ ขอให้มีความสุขมากๆ สุขสันต์วันเกิด